สวัสดีครับผมพบกับผมหนึ่งนะครับกับเกม poke saga นะครับผม เอ่อวันนี้นะครับผมจะมา อัพพลังให้ กราดอนใต้ดินที่จับมาได้เอ้ยกราดอนเฉยๆนี่แหละ เมื่อวาน ในกิจกรรมมันมีอยู่ หิน สีแดงไว้แลกกราดอนนะนะ เมื่อวานดันหลับ ก็เลย ไม่ได้แลกไว้นะครับ เฮ้ยก็ นะวันนี้ก็ แปลงร่างเฉยๆแล้วกันนะฮะเอ้ยไม่ใช่แปลงร่างอัพพลังเฉยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้าง ก่อนอื่นก็ต้อง นี่เปลี่ยนก่อน สุดท้ายไปเลยรีไปหนึ่งครั้ง ได้ตัวที่ต้องการอยู่แต่คือ เบาไปท่านเบาไป ขอสีม่วง อะไรเนี่ย ลดพลังโจมตีกายภาพ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสามรอบ ไม่เอา โอ้โห มีเจ้าไม่นึกจะได้ ยืนยันไปเลย ตอนแรกว่าจะเอาไม่โดนขี้ ไม่ถูกโจมตีกายภาพพิเศษ พลังป้องกันกายภาพพลังป้องกันอันนี้ก็ดีเหมือนกัน แถมสีทองด้วยทองทอง กะจะเอาม่วงเฉยๆดันทองซะงั้น ก็ อัพพลังไปก่อนนะครับ หนึ่งร้อยไปเลยท่านหนึ่งร้อย ท่านต้องหนึ่งร้อยแล้ว ร้อยเต็มเป๊ะ แล้วก็ไปเลยค่าความสนิทนะครับ อัพไปเรื่อยๆไปเลย นี่ ทำลายไปอีก อัพเสร็จแล้วก็จะมาลองให้ดูนะครับ ว่าไอ้ตัวนี้มันตัวเอ่อ ตัวตัวแท้งอะไร ง่ายๆคือแท้งอะไร แต่ไม่นึกว่าจะได้สีทองนะเมื่อกี้ สุดๆสุดๆ อืมหนึ่งครั้งไม่มา สองครั้งไม่มาเลย เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังมีนี่อยู่ พลังขึ้นไวมาก อีกสี่ชิ้น อ่า อีก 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 อีกสองชิ้น อีกหนึ่งชิ้น มาซะดีๆ เออ อย่างนี้หน่อยสิ มาแล้ว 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 ตอนแรกคิดว่าจะถ่ายโอนนะ แต่ไม่เอาดีกว่า ไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้ามันไม่แปลงร่างก็คือไม่เอาไปยืน ไม่เอาไปยืนคู่อยู่แล้วแหละ ก็เลยรอไปก่อนเรื่อยๆ เพราะว่า ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาตัวไหนออก อัพไปเลย อัพไป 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 ไป ไป สักหกสิบไหม ไม่น่าจะถึง เออ ช่างมันนะ ไม่ถึงก็ช่างมัน อืม นี่บวกอะไร Attack เอ่อ นี่บวก Speed เหลือนี่กับเหลือ ตัวอะไรเนี่ย เออ สายฟ้า เกาะไว้ก่อน นี่ปลดยังไม่ได้ นี่ปลดได้แล้วสีทอง อ๋อ ต้องเจ็ดสิบขึ้นไป โอเค ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ปึ้ม อัพสกิลติดตัว อ่า ผ่านใส่แผ่นเดสดีสกิล ต้องเริ่มจากเลเวลหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า ก็นั่นแหละ เผื่อมันจะเต็มมานะ กดย้ำๆไปเรื่อยๆ ได้อะไรช่างมัน ย้ำๆไป ย้ำๆไป โอ้โห หมดไปเยอะ หมดไปเยอะ ไม่เต็มอีกเหรอ หมดไปเยอะ มาแล้ว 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 เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ใกล้แล้ว ไม่ได้แล้ว สุดท้าย อือหือ มันไม่ถึงอ่ะ อีก อีกอันเดียวแค่นั้น อันเดียวแค่นั้น อันเดียวท่าน อันเดียว เออ สวย ก็เวลสองเวลสองเวลสอง จะใส่สามก็ ไม่เอาใส่สองแหละ ปึ้ม สอง สองใส่เข้าไป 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 ใส่อะไรก็ใส่ไปเถอะสอง แผ่นก็ไม่ค่อยมีเลยนะไม่ได้เปิดไว้ กิจกรรมมาก็ไม่ได้แลกไว้ อีกอันหนึ่ง เอา มาสิท่าน มาสิท่าน ซึมซับท่านโอ้โหเกือบได้ มาสิท่าน เกาะป้องกันโอ้โหไม่ถึง มาสิท่าน ซึมซับสองท่านเออเออสวย ทีนี้ก็มาที่ฟาร์มแล้วนะครับ เอาไปหนึ่งอัน อืมฟาร์มนี้ใส่อะไรดีวะ โอ้โหสามเราก็มีไม่เยอะด้วย อ่ะใส่ไปก่อนป้องกันธาตุดิน ใส่ทำไมก็ไม่รู้ ธาตุดินแพ้ธาตุอะไรวะเนี่ยน่าจะเหล็กนะ เหล็กต่อสู้หรือเปล่า สะท้อนมีเยอะอยู่อือหือซ้ำ สปีด อือหือป้องกันอือหือมีสามสิบกว่า Attack อืมซ้ำทับทับไปทับมานั่นแหละ อือหือ อือหือยากนะฮะยากยาก โอ้โหทับกันอยู่สองอันนั่นแหละ เออ สะท้อนสักหน่อยสิ โอ้โหไม่ถึง เอาแท็กทับไปโอ้โหไม่ได้ อือหือ ไม่ได้เลื่อนไปไหนแล้วมั้งเนี่ย มันก็ทับกันอยู่อย่างเงี้ย โอ้โห ท่านเป็นอะไรท่าน มันจะทับอยู่สองสามอันนี่เหรอ โอ้โห ไม่ไปไหนเลยท่าน เออ อือหือ ไปนู่นหน่อยสิท่าน อะไรดี สะท้อน เอา อือหือ ไม่ได้ สปีดท่านสปีด โอ้โห เลย สะท้อนท่านสะท้อน อือหือ เลย สปีดอีกทีนึง โอ้โห ไปไกลแล้ว เอาอีกแล้ว สปีดท่าน อือหือ โอ้โห นิดเดียว นิดเดียว ไม่ได้ว่ะ เออ อย่าให้เปลืองนะสิ อืม ธาตุดินแพ้อะไรวะ แพ้อะไรก็ช่างนะ ขอใส่ เอ่อ อาโล่ไปก่อนหนึ่งชิ้น เออ แล้วก็ อืม เอาเป็นฮีลิ่งแล้วกัน เออ อืม ก็ไม่เอากลัวมันทับกัน เดี๋ยวไว้มีเยอะๆค่อยมาใส่ใหม่แล้วกันนะครับ ไว้กิจกรรมมาก่อนค่อย เพิ่มความเร็วเหรอ เออ เพิ่มความเร็วก็ได้ จะได้เปิดปั๊บไปไว อะไรอีกอะ ประดับ ประดับ ประดับมันมีเซตหนึ่งว่างอยู่ ใส่เซตนี้นะฮะ อืม ได้ล้านสี่แสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยละ อืม ทำอะไรอีกวะ อัพ อัพ อัพเข้าไป อัพเข้าไป สิบแปดเองเหรอ อืม อืม เยอะ เยอะ สิบเก้า วางไปก่อน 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 หกแล้ว ล้านหกแล้ว อะไรได้อีก อัพเข้าไป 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 หมดยัง เหลือแค่แปลงร่าง โอ้ย น่าจะซื้อไปตั้งแต่เมื่อวานนะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ก็สายฟ้า สายฟ้าก็ ก็ ก็นะ สายฟ้าก็กดแล้วกัน จะเอาไว้กดในตัวอื่นก่อน โอเค ถ้างั้นก็ มาลองกันเลย ธาตุดินใช่ไหม ลองมันตัวเดียวๆนี่แหละ มันจะเป็นยังไง ที่ล้านหกนะครับ อืม ล้านหก ล้านหก ไปสักสองล้านสี่ได้ไหม อืม อ๋อ บวกเป็นล้านแปด โอ้โห ตกทีมสายฟ้านี่สบายเลยนะเนี่ย โอ้ย อย่าว่านะ skill หมู่แรงแรงนะ โอ้โห ไปกินกับทีมสายฟ้านี่สบายสบายเลยนะ เป็นไงเล่า เป็นไงเล่า จะว่านะมันตัวรับตีนเหรอ มันแรงอยู่นะแรงจัดๆเลยนะ อืม เมื่อกี้สองล้านใช่ไหม ลองสามล้านเก้าดิ ยังยังยังไม่หยุด ยังไม่หยุด อู้สามล้านเก้า เยอะไปไหมวะเนี่ย เอาละ ทีมสายฟ้าด้วย มาเลย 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 จะตายแล้ว จะตายแล้ว เราอะจะตายแล้ว ตูมหายไหม เอา เออ เออ จะหายแล้ว ตาย เราอะตาย ไม่ไหวเลย คิดว่าจะเอาไปแทนโฮโอ เอาอมตะออก เอาถึกใส่ เป็นแบบนี้ นี่ แต่คือต้องไปอัพพลังมาก่อน ตอนนี้ยังโฮโอดีกว่า โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟัง ฝันดีครับผม